อ๊อฟ ศุภณัฐปลื้มสุดๆค่ะ ที่ตอนนี้กำลังจะได้ทัวร์คอนเสิร์ตร่วมกับพี่ก๊อตจักรพันธ์ค่ะ แถมอัลบั้มใหม่กับค่ายแกรมมี่โกลด์ก็กำลังจะคลอดแล้วค่ะ
เป็นเพราะเพิ่งย้ายจากค่ายเก่ามาอยู่บ้านหลังใหม่แกรมมี่โกลด์เลยทำให้หลายคนอดถามไม่ได้ว่าเมื่อไหร่หนุ่มอ๊อฟ ศุภณัฐจะมีผลงานให้ฟังกันสักที ซึ่งเรื่องนี้หนุ่มอ๊อฟก็เผยค่ะว่าตอนนี้กำลังทำอัลบั้มอยู่ค่ะ แถมยังรู้สึกปลื้มสุดๆที่จะได้ทัวร์คอนเสิร์ตกับพี่ก๊อตจักรพันธ์เพราะถือเป็นศิลปินต้นแบบของตัวเองค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็ไปทัวร์กับคอนเสิร์ตอีซูซุกับพี่ก๊อตนะฮะ
ค่ะเออ
ก็ได้ประสบการณ์ดีๆเยอะครับได้เห็นการทำงานของพี่ก๊อตก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามีกำลังใจในการร้องเพลงมากขึ้น
ค่ะ
ต้องเต็มที่กับงานมากขึ้นกว่าเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม เป็นไง
ดีใจ
อืม
วันแรกที่เจอพี่ก๊อตเนี่ยผมเป็นไข้นะแต่ผมไม่ได้ไปร่วมงานวันนั้นแค่อยากไปดูเฉยๆ
ค่ะ อาๆๆ อืมๆๆ
แค่ไปเจอพี่ก๊อตหลังเวทีก็หายเป็นไข้เลยไม่รู้หายไปได้ยังไง
ค่ะ มีบ้างไหม
พี่ก๊อตแนะเยอะมากครับก็ตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผม
อืม จ้ะ
ชุดปักเพชรพอหรือยัง ตรงไหนพี่รู้สึกว่าน้อยไปพี่จะบอกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> หางเครื่องต้องเซ็ตสวยอย่างพี่ก๊อตไหม
ใช้หางเครื่องพี่ก๊อตได้เลยใช่ก็ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับหางเครื่องพี่ก๊อตด้วยครับ
<laughs> อันนี้ เออ อืมๆนี่
แล้วก็ดีใจมากด้วยที่ได้ร่วมงานกับพี่ก๊อตเพราะว่าพี่ก๊อตนี่แบบว่า entertain เก่งมากแล้วก็สอนอ๊อฟได้เยอะมากจริงๆฮะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยซิงเกิลแรกของอ๊อฟเนี่ยออกมาเป็นเพลงประกอบละครก่อนเรื่องแรกนะครับ
ประกอบละคร
แต่ว่าสำหรับเพลงอัลบั้มเดี่ยวเนี่ยต้องรอลุ้นกันครับแต่ว่ากลางปีนี้น่าจะได้ฟังแน่นอนครับ
อืมๆๆ อืม อืมใหม่เออ
ลูกทุ่งไม่จ๋าหรอกครับลูกทุ่งสมัยใหม่สนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็กำลังคุยกับทางครูเพลงอยู่เหมือนกันว่าจะใส่อะไรลงไป
อืม อืม
อยากจะเอาตัวตนของอ๊อฟอีกแบบหนึ่งอีกมุมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
ผมอย่างที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเจอมาก่อน
ม นะ
น่าจะ in trend มากกว่านี้ครับ
เออนะอะสุดท้าย
ไปกันที่งานเปิดตัวอัล